Lockheed U-2 เป็นเครื่องบินสอดแนมที่ปฏิบัติภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยม จนกองทัพอากาศสหรัฐยังคงลังเลที่จะปลดประจำการ แม้จะผ่านมาเกือบ 70 ปีแล้ว นับตั้งแต่บินครั้งแรก เจ้าของฉายา Dragon Lady ทิ้งมรดกที่แตกต่างจากเครื่องบินลำอื่นใดในประวัติศาสตร์การบิน แต่กลับไม่สามารถพูดแบบเดียวกันได้กับเครื่องบินที่เทียบเท่าของสหภาพโซเวียต เพราะแทบไม่มีใครในโลกตะวันตกเคยได้ยินชื่อมันเลย ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะมาเจาะลึกถึง Myasishchev M-55 เราจะสำรวจนวัตกรรมและกระบวนการที่นำไปสู่การสร้างและความสามารถของมัน Myasishchev M-55 หรือที่นาโต้เรียกว่า Mystic B เป็นหนึ่งในอากาศยานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สุดของสหภาพโซเวียต ถูกออกแบบมาในช่วงทศวรรษ 1980 เพื่อใช้เป็นเครื่องบินสกัดกั้นบอลลูนสอดแนม ก่อนจะถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นอากาศยานสำหรับวิจัยและเฝ้าระวัง อากาศยานรุ่นนี้สามารถบินได้สูงถึงชั้นสตราโตสเฟียร์ที่ระดับความสูงกว่า 21,000 เมตร ซึ่งใกล้เคียงกับสมรรถนะของเครื่องบิน Lockheed U-2 ของสหรัฐอเมริกา ด้วยเครื่องยนต์คู่ ความทนทานและความอเนกประสงค์ทำให้มันเป็นอากาศยานลูกผสมที่ใช้งานได้ทั้งในภารกิจทางทหารและวิทยาศาสตร์ แม้จะมีจำนวนการผลิตจำกัด แต่ Myasishchev M-55 ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยสถิติโลกที่ยังไม่มีใครทำลายได้ และยังคงถูกใช้งานต่อเนื่องในการวิจัยชั้นบรรยากาศจนถึงปัจจุบัน เพื่อทำความเข้าใจว่าการเป็นวิศวกรการบินของโซเวียตในช่วงปลายทศวรรษ 1970 เป็นอย่างไร สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจรายละเอียดของชีวิตเบื้องหลังม่านเหล็กในเวลานั้น ในช่วงนี้ของสงครามเย็น หลายประเทศคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของโซเวียต เริ่มเห็นความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นกับเครมลินเริ่มเลวร้ายลง ตั้งแต่ยูโกสลาเวียไปจนถึงโปแลนด์ ฮังการี และโรมาเนีย ประเทศต่างๆที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตในสนธิสัญญาวอร์ซอต่างกระตือรือร้นที่จะระบายความไม่พอใจ หลังจากได้รับการปลดปล่อยจากเงื้อมืออันชั่วร้ายของโจเซฟ สตาลิน เมื่อเขาเสียชีวิตในปี 1953 สหภาพโซเวียตใช้การต่อต้านความตึงเครียดในภูมิภาคนี้ในระดับที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของแต่ละประเทศ ตั้งแต่การแตกหักทางการเมืองอย่างเต็มรูปแบบจากสหภาพโซเวียตในกรณีของยูโกสลาเวีย แอลเบเนีย และโรมาเนีย ไปจนถึงการใช้ความรุนแรงทางทหารในฮังการีและเชโกสโลวาเกีย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สภาพการที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายนี้ในยุคหลังสตาลินทำให้ภาคการบินและอวกาศของโซเวียตไม่ได้มีความโดดเด่นอย่างที่มักจะถูกวาดภาพในโลกตะวันตก บริษัทการบินแห่งชาติเฉพาะทางในกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออก และแต่ละรัฐในสหภาพโซเวียตทำให้เกิดกลุ่มยานยนต์ทางสงครามที่หลากหลายในกองทัพบกและกองทัพอากาศของภูมิภาคนี้ เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ประกอบด้วยเครื่องบินมิก ซูคอย และตูโปเลฟ ที่เหมือนกันทั้งหมดอย่างที่หลายคนอาจคาดไว้ ในดินแดนที่เคยเป็นของพระเจ้าซาร์แห่งรัสเซีย สำนักงานออกแบบและวิจัยทดลอง VM Myasishchev Experimental Design Bureau หรือที่เรียกง่ายๆว่า OKB 23 เป็นหนึ่งในบริษัทการบินของรัสเซียโซเวียตที่มีขนาดเล็กกว่าที่พยายามแข่งขันเพื่อรับสัญญาจากเครมลิน นอกเหนือจากความคิดริเริ่มของรัฐโซเวียตที่จะสร้างบางอย่างที่คล้ายคลึงกับเครื่องบิน U-2 ของล็อกฮีดแล้ว มายาซิชเชฟยังรับผิดชอบในการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดเหนือเสียง M4 Molot ซึ่งเป็นคู่แข่งกับเครื่องบิน B-52 Stratofortress ของอเมริกา บริษัทนี้ยังมีส่วนร่วมในการศึกษาการออกแบบยานอวกาศของโซเวียตและรัสเซียในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ด้วย ปัจจุบัน บริษัทมายาซิชเชฟอยู่ภายใต้การควบคุมของบริษัท United Aircraft Corporation ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของรัสเซียที่ทำหน้าที่ดูแลการผลิตเครื่องบินทางทหารทั้งหมดในประเทศ แต่ในช่วงปลายทศวรรษ 1970 ความคิดริเริ่มหลักของมายาซิเชฟคือการสร้างเครื่องบินไอพ่นลาดตระเวนที่บินในระดับสูงอย่างจริงจัง บริษัทนี้ไม่มีโชคเข้าข้างเลย ความพยายามครั้งสุดท้ายของโซเวียตในการสร้างเครื่องบินสอดแนมที่เทียบเท่ากับ U-2 คือ Beriev S-13 ซึ่งถูกยกเลิกไปก่อนที่จะสร้างเครื่องต้นแบบลำแรกเสร็จสิ้น แม้ว่าจะถูกวิศวกรรมย้อนรอยมาจากเครื่องบิน U-2 ที่ถูกยิงตกก็ตาม แต่วิธีการของมายาซิเชฟนั้นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แทนที่จะใช้เครื่องยนต์เดี่ยวเหมือนกับ S-13 และ U-2 เครื่องบินที่ชื่อว่า Subject 34 ได้รับการออกแบบให้ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นขนาดเล็ก 2 เครื่องเพื่อขับเคลื่อน 45 ปีก่อน ในเหตุการณ์ยิงบอลลูนสอดแนม F-22 Subject 34 เป็นคำตอบของโซเวียตในการระบุบอลลูนสอดแนมของอเมริกาที่ระดับความสูงสูง ก่อนที่จะส่งข้อมูลเป้าหมายไปยังฐานภาคพื้นดิน เพื่อให้ฝูงบินสกัดกั้นออกปฏิบัติการ แผนผังเบื้องต้นระบุให้ Subject 34 ติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติ GSH 23 ขนาด 23 มิลลิเมตร 2 กระบอก พร้อมกระสุน 600 นัดในป้อมปืนด้านบน เหมือนกับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ยังกำหนดให้มีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศของโซเวียตที่ไม่ระบุประเภท ซึ่งอาจเป็นรุ่น R33 ที่เปิดตัวในปี 1981 แต่เมื่อเวลาผ่านไป อาวุธเหล่านี้ก็ถูกยกเลิกไปในขั้นตอนการออกแบบต่อมา ในที่สุดเครื่องต้นแบบ Subject 34 ลำเดียว ก็ได้บินครั้งแรกในเดือนธันวาคม 1978 ออกจากโรงงานผลิตเฮลิคอปเตอร์คูเมอร์เทาในรัสเซียตะวันตก โดยมีนักบินทดสอบชื่อเชอร์โนบรอฟกินเป็นผู้ควบคุมเครื่องบิน เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาในอุบัติเหตุระหว่างการทดสอบแท็กซี่ เมื่อเขาพยายามบินขึ้นและเครื่องยนต์ดับขณะพยายามหลีกเลี่ยงกองหิมะในสภาพที่ทัศนวิสัยเป็นศูนย์ เครื่องบินที่ชื่อว่าไชก้าถูกทำลายในอุบัติเหตุที่ชนกับเนินเขา แต่จากพิมพ์เขียวของไชก้า เครื่องบินสำหรับผลิตจริง ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตโคเลซอฟ RD-36 เช่นเดียวกับเครื่องบินโดยสารเหนือเสียงตูโปเลฟตู 144 ก็พร้อมที่จะทำการบินครั้งแรกในวันที่ 26 พฤษภาคม 1982 ด้วยขนาดลำตัวยาว 24 เมตร และปีกกว้าง 40.7 เมตร ทำให้เครื่องบิน M-17 Stratosphera มีขนาดใหญ่กว่าเครื่องบิน U-2S ที่เทียบเท่าในยุคนั้น ซึ่งมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ General Electric F118 ที่ยืมมาจากเครื่องบิน B-2 Spirit แต่ในส่วนที่สำคัญที่สุดอย่างระดับความสูงสูงสุดในการปฏิบัติงานทำให้ M-17 เป็นเครื่องบินที่น่าเกรงขาม ในยุคนั้น สตราโตสเฟียราทำลายสถิติโลกของสมาพันธ์กีฬาทางอากาศโลกได้ถึง 12 รายการ ขณะที่สามารถทำความสูงสูงสุดได้ที่ 21,830 เมตร โดยมีวลาดิเมียร์ อาคีเพนโกเป็นผู้ควบคุม จาก M-17 ได้เกิดการออกแบบใหม่ทั้งหมดที่มีลำตัวยาวขึ้น และมีเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนโซโล VF D30 2 เครื่อง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกับที่พบในเครื่องบินโดยสาร ตูโปเลฟ ตู 134 และตู 154 รวมถึงเครื่องบินสกัดกั้น มิโคยัน มิก 31 และเครื่องบินขับไล่ต้นแบบซูคอยซู 47 แม้ว่าจะไม่มีระบบสันดาปท้ายก็ตาม เครื่องบิน M-55 Geophysica ที่บินครั้งแรกในวันที่ 16 สิงหาคม 1988 สามารถดันความเร็วสูงสุดของแพลตฟอร์มขึ้นไปได้ถึง 332 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความสามารถในการบรรทุกอุปกรณ์ทดลองทางวิทยาศาสตร์ และอุปกรณ์ทางการทหารที่เพิ่มขึ้น M-55 ได้ทำการลาดตระเวนในระดับความสูงสูงในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย รวมถึงน่านฟ้าที่รุนแรงเหนือทวีปแอนตาร์กติกา แม้จะเข้าสู่ช่วงปลายทศวรรษ 1990 เครื่องบิน M-55 ทั้ง 5 ลำที่สร้างขึ้น ก็ยังคงบินอยู่ในระดับความสูงที่ใกล้เคียงกับขีดจำกัดของชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ ไม่ไกลจากความสูงสูงสุดที่เครื่องบิน U-2 ของอเมริกาทำได้ แต่เครื่องบินทุกลำก็มีจุดจบ ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 M-55 จึงเข้าสู่ภาวะพักตัวในสถานะการปลดประจำการ แต่เมื่อต้นปี 2024 ข้อมูลข่าวกรองที่มาจากสนามรบในยูเครน โดยกระทรวงกลาโหมอังกฤษ ดูเหมือนจะบ่งชี้ว่ารัสเซียได้กำหนดให้ M-55 อย่างน้อยหนึ่งลำกลับมาประจำการอีกครั้ง ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เคยมีมาก่อนในมาตรฐานการบินทางทหารสมัยใหม่ ความสามารถในการบินที่ระดับความสูงพิเศษ หนึ่งในจุดเด่นของ Myasishchev M-55 คือความสามารถในการบินในชั้นสตราโตสเฟียร์ เพดานบินปฏิบัติการของมันอยู่ที่ 21,000 ถึง 22,000 เมตร หรือประมาณ 70,000 ฟุต มีเครื่องบินเพียงไม่กี่ลำในโลกที่สามารถบินได้อย่างเสถียรที่ระดับความสูงนี้ ความสามารถนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงสงครามเย็น เพื่อใช้สกัดกั้นบอลลูนสอดแนมของอเมริกา และในปัจจุบันก็มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการวิจัยชั้นบรรยากาศ ด้วยความสามารถในการบินเหนือกลุ่มเมฆและกระแสลมปั่นป่วนส่วนใหญ่ทำให้ Myasishchev M-55 สามารถเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำเกี่ยวกับก๊าซละอองลอย และรังสีต่างๆ ซึ่งช่วยพัฒนาความเข้าใจเรื่องชั้นโอโซน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ บทบาทของ Myasishchev M-55 จึงไม่จำกัดอยู่แค่ด้านการทหาร แต่ยังขยายไปถึงวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม และยังคงถูกใช้งานต่อเนื่องในโครงการวิจัยสภาพภูมิอากาศ และธรณีฟิสิกส์ระดับนานาชาติ สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร Myasishchev M-55 มีการออกแบบที่แตกต่างจากเครื่องบินรบโซเวียตทั่วไปอย่างชัดเจน โดยมีปีกตรงที่มีอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวสูง High Aspect Ratio ซึ่งถูกปรับให้เหมาะสมกับการสร้างแรงยกในอากาศที่เบาบางของชั้นสตราโตสเฟียร์ มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่ Soloviev D30 V12 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ ทำให้มีความน่าเชื่อถือสูงกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง M17 ที่เป็นเครื่องยนต์เดี่ยว การกำหนดค่าเครื่องยนต์คู่ช่วยให้สามารถปฏิบัติการระยะไกลได้อย่างปลอดภัย และเพิ่มความทนทานในการบิน โครงสร้างอากาศยานถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจระยะยาวที่ระดับความสูงสูง โดยมีลำตัวยาวและหางผีเสื้อ Butterfly Tail อากาศยานทดลองของโซเวียตลำนี้สามารถบินได้นานกว่า 6 ชั่วโมง และมีพิสัยบินเกือบ 5,000 กิโลเมตร การออกแบบของมันคล้ายกับเครื่องร่อนติดเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับการเก็บข้อมูลในชั้นบรรยากาศเบาบาง สถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใครนี้ ประกอบกับความสามารถในการบรรทุกอุปกรณ์แบบปรับเปลี่ยนได้ทำให้ Myasishchev M-55 มีความยืดหยุ่นที่หาได้ยากสำหรับการสังเกตการณ์ทั้งทางวิทยาศาสตร์และการทหาร ความสามารถในการบรรทุกอุปกรณ์แบบแยกส่วนได้ ข้อมูลทางเทคนิคของ Myasishchev M-55 ระบุว่ามันสามารถบรรทุกอุปกรณ์ได้เกือบ 1,500 กิโลกรัม ความยืดหยุ่นนี้ทำให้สามารถติดตั้งเซ็นเซอร์ทางวิทยาศาสตร์ ระบบออปติคอล หรือพอร์ตสำหรับเก็บข้อมูลข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์ได้ ในช่วงทศวรรษ 1990 มันได้เข้าร่วมในโครงการวิจัยชั้นบรรยากาศระดับนานาชาติ โดยติดตั้งเครื่องมือวัดที่ซับซ้อนสำหรับการศึกษาโอโซน และก๊าซเรือนกระจก และเมื่อไม่นานมานี้มีการพบเห็นเครื่องบินบางลำติดตั้งพอร์ต ELIN เพื่อเก็บสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้า การใช้งาน2วัตถุประสงค์ทั้งทางวิทยาศาสตร์และการทหารทำให้เครื่องบินสอดแนมของโซเวียตลำนี้มีความพิเศษ มันเป็นอากาศยานที่มีคนขับซึ่งเชื่อถือได้มากกว่าโดรนสมัยใหม่สำหรับภารกิจระยะยาวที่ต้องอาศัยการเข้าแทรกแซงโดยตรงจากมนุษย์ การใช้งานทางวิทยาศาสตร์ของ Myasishchev M-55 แสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องของอากาศยานที่แม้จะมีอายุมากแล้วแต่ก็ยังคงสามารถแข่งขันได้เมื่อต้องขนส่งเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่หรือมีความละเอียดอ่อนในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงสถิติโลกที่ยังไม่มีใครทำลายได้ Myasishchev M-55 คือครองสถิติที่น่าประทับใจซึ่งได้รับรองจากสหพันธ์การบินนานาชาติในปี 1993 มันสามารถไต่ระดับความสูงถึง 21,360 เมตร พร้อมกับน้ำหนักบรรทุกกว่า 20 ตัน ซึ่งเป็นสถิติที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ประวัติศาสตร์ของ Myasishchev M-55 มีสถิติอย่างเป็นทางการทั้งหมด 15 รายการ ซึ่งเน้นย้ำถึงบทบาทผู้บุกเบิกในหมู่อากาศยานที่บินได้สูง ความสำเร็จเหล่านี้เทียบเท่ากับของ Lockheed U-2 แต่เป็นคนละประเภทน้ำหนัก การเปรียบเทียบกับ U-2 แสดงให้เห็นว่า M-55 มีความเร็วต่ำกว่าเล็กน้อย โดยมีความเร็วในการบินปกติประมาณ 750 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทียบกับ U-2 ที่บินได้เร็วกว่า 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตาม เพดานบินของมันสามารถเทียบเท่ากับ U-2 ได้ ทำให้เป็นทางเลือกที่น่าเชื่อถือ สถิติเหล่านี้ยังสะท้อนถึงการแข่งขันทางเทคโนโลยีระหว่างสองขั้วอำนาจ สหภาพโซเวียตต้องการแสดงให้เห็นว่าสามารถแข่งขันกับแพลตฟอร์มการเฝ้าระวังและการวิจัยของชาติตะวันตกได้ พิสัยการบินที่น่าทึ่ง มายาซิเชฟเป็นอากาศยานปฏิบัติการสูงที่มีพิสัยบินที่ทำให้มันเป็นแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพสำหรับภารกิจที่ยืดเยื้อได้ มันสามารถบินได้นานระหว่าง 6-7 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกและลักษณะภารกิจ พิสัยบินของมันใกล้เคียงกับ 5,000 กิโลเมตร ทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ พิสัยบินนี้ประกอบกับระดับความสูงในการบินปกติ ช่วยลดความเสี่ยงในการถูกสกัดกั้นโดยเครื่องบินรบทั่วไป หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินที่มีพิสัยยิงปานกลางในช่วงสงครามเย็น ปัจจัยนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง ทุกวันนี้คุณสมบัติเหล่านี้ยังคงมีค่าสำหรับภารกิจทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องใช้เวลานานในระดับความสูงที่คงที่ เช่น การเก็บข้อมูลเกี่ยวกับรังสีดวงอาทิตย์หรือพลวัตของชั้นบรรยากาศ เมื่อเทียบกับเครื่องบินที่ทันสมัยกว่า มายาซิเชฟยังคงมีความเกี่ยวข้องในบางภารกิจเฉพาะทางที่ความทนทานและระดับความสูงมีความสำคัญมากกว่าการหลบหลีกและการใช้ความเร็วสูง รุ่นฝึกบินเพื่อรับรองความต่อเนื่องในการปฏิบัติการ จึงมีการพัฒนารุ่น 2 ที่นั่งขึ้นมา นั่นคือรุ่น M-55 UTS รุ่นนี้มีห้องนักบินคู่ พร้อมระบบควบคุมร่วมกัน ทำให้สามารถฝึกนักบินและวิศวกรได้ รุ่นนี้ต้องเสียสละพื้นที่บรรทุกอุปกรณ์ไปบางส่วน เพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับลูกเรือ แต่มันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาทักษะการบิน และถ่ายทอดประสบการณ์ ในประวัติศาสตร์ของ Myasishchev M-55 การพัฒนารุ่นนี้สะท้อนถึงความปรารถนาที่จะทำให้โครงการนี้คงอยู่ต่อไป แม้จะผลิตออกมาในจำนวนน้อย แต่ก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางสูง ต่างจากโครงการอื่นๆของโซเวียตที่ถูกทอดทิ้งไป มายาซิเชฟยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยรุ่นฝึกบิน และยังสามารถขยายการใช้งานไปยังเที่ยวบินวิจัยที่ต้องมีผู้ปฏิบัติงาน2คน เพื่อจัดการการนำทางและเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ไปพร้อมกัน ซึ่งเน้นให้เห็นถึงธรรมชาติที่หลากหลายของอากาศยานที่อยู่กึ่งกลาง ระหว่างการทหาร วิทยาศาสตร์ และการฝึกอบรมทางเทคนิค จุดกำเนิดทางทหารเพื่อจุดประสงค์ใหม่ โครงการอากาศยาน Myasishchev M-55 มีที่มาจากความต้องการที่จะต่อต้านบอลลูนสอดแนมของสหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายทศวรรษ 1970 บอลลูนสตราโตสเฟียร์ที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ บินผ่านเหนือสหภาพโซเวียตอย่างสม่ำเสมอ แนวคิดคือการพัฒนาเครื่องบินสกัดกั้นที่สามารถไต่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็วเพื่อทำลายพวกมัน อย่างไรก็ตาม ด้วยการพัฒนาของดาวเทียมและการสิ้นสุดภัยคุกคามประเภทนี้ในที่สุด เครื่องบินลำนี้ก็สูญเสียภารกิจดั้งเดิมไป บทบาทของ Myasishchev M-55 ในช่วงสงครามเย็นจึงลดลง แต่ศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ของมันถูกนำมาใช้ประโยชน์ การเปลี่ยนแปลงนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของโครงการทางทหารที่สามารถหาประโยชน์ใช้งานในทางพลเรือนได้อย่างยั่งยืน การใช้งานทางวิทยาศาสตร์ของ Myasishchev M-55 เป็นรูปธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านโครงการศึกษาโอโซนระหว่างประเทศในทศวรรษ 1990 ตามมาด้วยโครงการวิจัยสภาพภูมิอากาศของยุโรป การเปลี่ยนแปลงนี้ยังคงเป็นหนึ่งในแง่มุมที่โดดเด่นที่สุดของเครื่องบินสอดแนมของโซเวียตที่กลายเป็นเครื่องมือวิจัย การนำกลับมาใช้ใหม่ทางทหารที่เป็นไปได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีรายงานเกี่ยวกับการนำมายาซิเชฟกลับมาประจำการสำหรับภารกิจที่ทันสมัย ในบริบทของสงครามในยูเครน มีรายงานว่าเครื่องบินบางลำได้รับการเตรียมพร้อมเพื่อบรรทุกพอร์ตอิเล็กทรอนิกส์และเก็บสัญญาณ มายาซิเชฟด้วยความสามารถในการบินที่ระดับความสูงสูง สามารถหลีกเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศบางอย่างได้ ในขณะที่ยังคงให้ภาพรวมทางยุทธศาสตร์ได้ดี สมมุติฐานนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่อากาศยานที่ได้รับการออกแบบมานานกว่า 40 ปี ก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องทางทหาร อย่างไรก็ตาม ความเร็วที่จำกัดและขาดความสามารถในการหลบหลีกทำให้มันเสี่ยงต่อระบบป้องกันสมัยใหม่ที่มีพิสัยไกล การเปรียบเทียบกับ U-2 ให้ข้อมูลที่ชัดเจน แม้จะมีอายุมาก แต่เครื่องบินทั้งสองลำยังคงมีคุณค่าในการปฏิบัติงาน เนื่องจากเพดานบินและความทนทาน แต่ตอนนี้ถูกจำกัดบทบาทอยู่ในภารกิจเฉพาะทางที่อยู่นอกเหนือจากความขัดแย้งที่รุนแรง ศักยภาพในการปรับปรุงให้ทันสมัย ท้ายที่สุดแล้ว โครงการมายาซิเชฟยังคงมีศักยภาพในการพัฒนาต่อไป โครงสร้างที่แข็งแกร่ง และอุปกรณ์ที่ปรับเปลี่ยนได้ทำให้สามารถติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยได้ เช่น เรดาร์ Synthetic Aperture Cameras กล้อง Hyperspectrum และระบบสื่อสารระยะไกล การใช้งานทางวิทยาศาสตร์ของ Myasishchev M-55 ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในโครงการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้ผู้ผลิตบางรายของรัสเซียยังได้หยิบยกความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนเครื่องบินลำนี้ให้เป็นสถานีทวนสัญญาณโทรคมนาคมในชั้นสตราโตสเฟียร์ซึ่งเป็นบทบาทที่ปัจจุบันดำเนินโดยโดรนพลังงานแสงอาทิตย์บางรุ่น หากโครงการเหล่านี้เป็นจริง Myasishchev M-55 ก็อาจสามารถยืดอายุการใช้งานต่อไปได้อีก และหาที่ยืนในระบบนิเวศทางเทคโนโลยีในปัจจุบัน กว่า 40 ปีหลังจากการบินครั้งแรก มันยังคงเป็นตัวอย่างของอากาศยานทดลองของโซเวียต ที่การออกแบบดั้งเดิมเพื่อการทหารได้ถูกนำมาปรับให้เข้ากับความต้องการทางวิทยาศาสตร์ และยุทธศาสตร์ในปัจจุบัน เมื่อเวลาผ่านไป Myasishchev M-55 ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นมากกว่าแค่เครื่องบินสอดแนมในยุคสงครามเย็น จากเครื่องบินที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายบอลลูน และถูกมองข้ามจากโลกตะวันตก มันได้ปรับเปลี่ยนบทบาทสู่การเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับภารกิจทางวิทยาศาสตร์ และสิ่งแวดล้อม แม้แต่เทคโนโลยีเก่าก็ยังคงมีคุณค่า หากได้รับการปรับใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุด เรื่องราวของ M-55 เป็นข้อเตือนใจว่า นวัตกรรมที่แท้จริงไม่เพียงแค่การสร้างสิ่งใหม่ แต่คือการค้นพบศักยภาพใหม่ในสิ่งที่มีอยู่แล้วทำให้มันยังคงบินต่อไปในประวัติศาสตร์ และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่น่าทึ่งที่สุดของการปรับตัวในโลกการบิน